คือล่าสุดครับไปชั่งมาเหลืออยู่ประมาณ หกสิบห้า หกสิบหก ซึ่งผมตกใจมากเพราะว่าตอนช่วงที่ฟิตเนสจัดๆอ่ะช่วงนั้นประมาณ
จ้ะ
เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ตอนตัวใหญ่ๆอ่าแล้วช่วงก่อนหน้าช่วงประมาณงานมีตประมาณ เจ็ดสิบ
เออ
พอป่วยไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ครึ่งอ่ะน้ำหนักเหลืออยู่ หกสิบห้า ซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้ตกใจมากๆเหมือนกันพอขึ้นไปไม่คิดว่าตัวเองจะผอมขนาดนี้เพราะว่าตอนที่ป่วยครับก็กินอะไรไม่ได้เลยกินอาหารน้ำอย่างเดียวทุกมื้อแล้วมันก็ปวดท้องหิวแต่แบบแค่ผมกลืนน้ำลายก็ไม่ได้แล้วมันมันทรมานถึงขั้นนั้นเลยก็เลยแบบดีใจที่หายป่วยแล้ว
เออ
แฟนคลับก็ให้การต้อนรับแบบมารับอะไรเงี้ยครับแบบดึกๆเราเราบิน
อ่า
flight ดึกเราไปถึงเช้าเลยอะไรเงี้ยครับเขาก็มาหามาเจอกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกแบบเออเหมือนเราลงเครื่องบินแล้วเราเพิ่งตื่นเรานอนมาแต่เราตื่นมาแล้วเราลงจากเครื่องเรา
ครับ
boarding pass อะไรเสร็จเราเจอแฟนคลับมันเป็นอะไรที่เหมือนผมตื่นนอนมาแล้วเจอได้เจอแฟนๆเป็นเป็น
happy เนาะพี่โอมเนาะ
มันเป็น moment ที่อิ่มใจมากๆเลยครับแล้วก็เหมือนฝั่งเขาเขาก็เอ้ยไม่เคยเจอหรือไม่ได้เจอตัวจริงแล้วแบบได้เจอแล้วเราได้เจอแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยน้องเจอกันอะไรเงี้ยมันเป็น moment ที่เป็น magic moment เลยครับ
ได้มีทักทายหรือคุยแล้วมีของขวัญอะไรมามอบให้พี่โอมหรือแบบคนอื่นๆไหมกับศิลปินที่เราไปร่วม fan meet จะมี
หมายถึงว่ายังไงนะ
แบบ ของฝากของแบบต้อนรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความน่ารัก
อ่า
อ่าใช่ครับผม
เออไหมครับ
ถ้าเป็นของอาจจะไม่ได้รับไว้ครับ
อ๋อเพราะเพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้ไม่ได้มีใครรับไว้ครับ
อ๋อ จากนี้มันจะมีบินไปอีกประเทศอะไรอีกไหมครับ
เอ่อก็ก็ต้องรอดูครับก็มีมีเกาหลีครับผมตอนนี้อันนี้มาแล้ว
ถามความพร้อมเลยเรื่อง meeting ที่เกาหลีตอนนี้คืบหน้าเป็นยังไงบ้างเห็น
ครับ
อัปเดตนะครับ
เพราะว่าเห็นเห็นแฟนคลับแบบ
โชว์อะไรดีนะโชว์อะไรดีนะโชว์อะไรดีนะ
มีโชว์พิเศษอะไรไหมนะอะไรไหมนะ
เอ่อจริงๆผมก็พยายามอยากจะทำให้ทุกโชว์ที่ผมมีโอกาสได้ทำเป็นโชว์ที่พิเศษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเวลาคิดนิดนึงยังมีเวลาเตรียมตัวอยู่
เออ
เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวนิดนึงว่าว่าว่าไปเกาหลีรอบเนี้ยอะไรยังไงดีครับ
ต้องมีอะไรพิเศษในเรื่องภาษาภาษาที่พี่โอมเราได้ไหมทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีหรือเราต้องฝึกเพิ่ม
ทุกที่ครับผมผมจะเตรียมตัวไปอยู่แล้วแล้วก็ต้องมีอะไรพิเศษไปอยู่แล้วอย่างที่ญี่ปุ่นผมว่ามันก็เป็นอะไรที่พิเศษมากนะที่ผมเอาเพลงให้รักปรากฏตัวไปร้องอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมก็ไม่เคยร้องที่ไหนเลยแล้วก็ไม่กล้าร้องด้วยใช่
ต้องฝึกหรือเรียนเพิ่มอะไรไหมอย่าง
ก็เรียนเรียนฝึกฝนตลอดครับผม
อาจจะต้องมีเป็นภา เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือรักษาคอ
อ๋อ
ตอนที่ที่ล่าสุดที่ที่บอกว่าเป็นทอนซิลนะครับก็รีบรักษาให้หายเพื่อที่จะได้ไปร้องเพลงนี้ที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ อ่า อืมค่ะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าดีขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
ดีขึ้นไหม
ตอนนี้ผมคิดว่ามันหายแล้วแหละครับคือตอนนี้ผมก็กลืนหรือว่ากินอะไรอร่อยแล้วแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นแล้วมันจะเป็นอีก
อ่า
ง่ายขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันหายเท่าไหร่ขนาดไหนครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยมีผลกับการใช้ชีวิตแล้ว
แต่การที่เราใช้เสียงอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวไปร้องเพลงเดี๋ยวออกอีเวนต์พูดอย่างพี่โอมมันต้อง
ครับ
save ต้อง
ใช่ครับมันมันผมก็คงต้องดูแลดีขึ้นนิดนึงนอนให้ไวขึ้นหรือว่าถ้าเรามีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยเราก็คงแบบ
อย่างนี้มันยังไง เออ
ทำให้เต็มที่ขึ้นอะไรครับคงไม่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 โหมร่างกายขนาดนั้นแล้วเพราะว่า ป่วยมาทีนึงทรมานมากเลยแล้วเวลาเราจะทำอะไรเราทำไม่ได้เลยใช่ครับ
แต่พี่ณนนท์เขาก็ค่อนข้างห่วงก็แบบ support เราบอกว่า
ใช่ครับก็ก็ห่วงณนนท์เหมือนกันครับอยากให้ณนนท์พักผ่อนเยอะๆพูดยังไงดีเป็นห่วงมีความเป็นห่วงแบบ
เออ
อาจจะไม่ออกมาเป็นคำพูดแบบเฮ้ยเป็นห่วงนะอะไรเงี้ยแต่ว่าแสดงออกให้เห็นตลอดเวลาผมไปทำงานแล้วไม่ไหวเงี้ยณนนท์ก็จะเหมือนประคองตลอดแบบเฮ้ยเอองานนี้มึงมึงเบาลงได้เดี๋ยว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 กู handle ให้อะไรเงี้ยครับมันเป็นเป็นอะไรที่ช่วยกันตลอดดีใจมากๆครับตอนที่ตอนที่ได้ข่าวนี้ก็รู้สึกว่าเราเราคิดไปถึงทีมงานเลยว่าทีมต้องดีใจมากๆแน่ๆที่ได้รางวัลนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อพูดยังไงดีอ่ะพอพอเราเราคิดอย่างนั้นเรารู้สึกว่าแบบ เป็นรางวัลที่กระตุ้นที่แบบว่าที่ทำให้พวกเราทุกคนมีกำลังใจในการทำงานแล้วก็มีความสุขแล้วก็ผมคิดว่า เป็นรางวัลที่ ไม่รู้อะดีใจเออแบบ
มัน เออมันมีแรงผลัก
ไปอีกขั้นหนึ่ง
อ่าผลักดันหรือทำให้เราแบบว่าต่อยอดในเรื่องการแสดงของโอมอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับครับ
ใช่ครับ ด้วยครับผมรวมถึงทีมงานด้วยครับผมคิดว่าทีมงานน่าจะดีใจมากๆเหมือนกันครับ
เห็นว่ากระแสแบบว่ามาแรงอย่างนี้เห็นว่าทางช่องก็เตรียมจะเอามา rerun ซ้ำอีกแล้ว
ครับผมก็วันอาทิตย์นี้ครับสองทุ่มครึ่ง
จะเริ่ม rerun ซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ไหมใช่แค่เพื่อนครับเพื่อนรีรันครับผมวันทุกวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งผมจำได้เพราะผมเพิ่งดูอันเนี้ยหมายถึงว่าโปสเตอร์เนี้ย
อ๋อ <chuckles>
ก่อนก่อนก่อนที่จะมาถึงที่นี่เหมือนกันเพราะผมมันดีใจมากที่เห็น
เออ
rerun เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี rerun
ครับเออ
ก็เพิ่งเห็นในโซเชียลพร้อมกับทุกคนเหมือนกันก็เออแบบบ่นคิดถึงกันอยู่อะไรเงี้ยก็แบบ
เนาะ
ครับ
feedback ก็ยังไงคาดคาดหวังว่ามันจะเหมือนเดิมไหมฟังเหมือนเดิมติดเทรนด์อะไรเหมือนเดิมไหม
ก็จริงๆอยากให้อยากให้ทุกคนได้ดู
ครับ
คนที่ไม่เคยดูอะไรเงี้ยครับก็ผมคิดว่าเป็นซีรีส์ที่อ่ะสนุกก่อนผมคิดว่าสนุกแล้ว <laughs> อย่ามอง แล้วผมก็ก็ผมก็คิดว่าเป็นซีรีส์ที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของเอ่อ
สนุก
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคอนฟ lict ในครอบครัวหรือว่าอะไรต่างๆนานาการเดินทางของเส้นทางชีวิตของแต่ละคนผมคิดว่าน่าจะ
คอนฟ lict อ่า ครับ
relate อะไรได้หลายๆอย่างกับสังคมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่ให้อะไรหลายๆอย่างกับคนดูความอบอุ่นความทุกๆอย่างเลยครับ